ทำไมคนเยอะเงี้ย
มองไม่เห็นเนี่ย
ถ่ายยาวๆไป ถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงบ้าน ไหนร้านทอมทอม ร้านทอมปิดยังยังไม่ถึงนี่หว่า
มองไม่เห็นเล่าแล้วแต่ละคนนะใส่เสื้อดำกันหมด นี่โคโยตี้โคโยตี้
ไหนโคโยตี้โอ้โห
นั่นไงโคโยตี้เว้ยร้านทอมโคโยตี้ฟรี
เดี๋ยวต้องแวะมาหน่อยดีกว่ามั้ง
โคโยตี้ฟรี ยิ่งดึกยิ่งแบบ
โอ้โห ซัน
อะไร
ไปป่าเปล่า ฮะ
แต่หนูไม่ไปหรอกเล่นมาครั้งที่บ้านฟ้าเยอะ
ระวังเล่นกลางถนนเลย
ฮะ
นี่อีกระวังเต้นกันกลางถนน กำลังได้ที่
นั่น ได้ที่
อ๋อไอ้ตรงนี้ไงที่ฉันเห็น